มาครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ นี่ ตู้มาตอนนี้เอาละเอาละ น้ำยาป่านะครับผม เด็ดเด็ดถ้วยกะละมังเหมือนเดิมครับ น้ำยาสามสิบบาทครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ใส่ผักก็มีปีถั่วงอก ผักกาดดอง กำก้อขาวนะครับเนาะ ปะตอ ใส่น้ำฟองอีกสองถุง ถุงละห้าบาท สองถุงก็สิบบาท อันนี้มันสามสิบเป็นสี่สิบนะครับผม แล้วขนมนี่แหมสิบบาทเป็นห้าสิบครับผม มือตอนนะครับเนาะ อันนี้แหมนะครับ ห้าบาทเป็นห้าสิบห้านะครับ โอ้ มันจะอิ่มขนาด เออ ห้าสิบห้าบาทนี่ครับ มาครับ มาครับ น้ำยาป่าสูตรเด็ดลำแต๊ๆ เจ้านี้นะครับ ใกล้ๆ สถานีรถไฟนะครับ ร้านหมวดรันนะครับ แยกไอ้โค้งไมโลนะครับเนาะ ตางไปโรงเรียนจิตตา ตางไปโรงเรียน ไปโรงเรียนจิตตา ตางไปวัดเมืองก๋ายนะครับผม โอเคครับผม มากินข้าวด้วยกันนะครับผม ครับผม สวัสดีครับ